นี่วันนี้ลูกค้าจะหันคานะคะ ได้งานท่อตัวนี้เหรอเธอ
ใช่ครับ
ท่อชานเหรอ
ชานสปรีด
ว้าพร้อมคอเลยนะคะอันนี้แล้วก็
ใช่ครับ เดี๋ยวพี่เบียร์ห่อให้หนู
ได้
ปิดหลัง
วงล้อนะคะ17 1.4นี่รถสีอะไรคะพี่
นะรถเวฟสีน้ำเงิน
นี่รถสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ได้มือลิงนะคะ ทุกคนแล้วก็ซี่ลวดค่ะนะคะ ใครที่ซื้อวงล้อนะคะซี่ลวดลดเหลือกล่องละ75 บาทนะคะแลกซื้อได้เลยหน้าร้านนี่อ่ะโอเค
แล้วก็อะไรอีก
มีอะไรอีกไหมคะ
มีน็อต2ตัว
มีน็อตสองตัวนี่
น็อตตัวละ15 บาท
เดี๋ยวหนูใส่ถุงให้นะคะ มีน็อตด้วย
มานี่ครับดุมไม่ใช้เหรอครับพี่หรือใช้ดุมเดิม
เดิมเดิมครับ
ได้ครับดุมเดิมทำสีก็ได้ครับ
ท่อนี้ใส่เวฟ100ตัวเก่าได้นะพี่
ใช่ครับตัวเก่าแน่นอนครับ
ตัวเก่า
ถ้าใส่ไม่ได้มาเปลี่ยนผม
ครับผม
<laughs> ไม่ยากไม่ยากใช้ได้ครับแน่นอน นี่ครับ ลูกค้ามาจากหันคานะครับ
ก็ยังไงก็คือ
ยางเยิงใช้ไหมพี่
ฮะ
ยางนอกยางในใช้ไหมครับ หรือยัง
ยางพี่
อ๋อได้ครับถ้าใช้อะไรผมบอก
โอ้ยยังไม่ได้ มีท่อ